ผู้ชายที่กักตัวเองไม่ยอมยุ่งกับผู้หญิงแปลว่าไม่ยอมแต่งงานบอกกับคนเพื่อนฝูงเลยกูไม่แต่งงาน อัรบะอุลลุอินูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์วะอัมมะนะติลมะลาอิกะห์มีคนอยู่สี่จำพวกที่ถูกสาปแช่งทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ แปลว่าทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะวะอัมมะนะติลอามีนและมลาอิกัตก็กล่าวอามีนด้วยอันนี้ผมเสริมให้ท่านทั้งหลาย หนึ่ง รอจุลุนญะอะละฮุลลอฮุซะกะรอนฟะอันนะซะนัฟซะฮูวะตะชับบะฮะบินนิซา ผู้ชายที่อัลลอฮ์ให้เขาถือกำเนิดมาเป็นผู้ชาย แต่เขาพยายามเลียนแบบทำให้ตัวเขาเองเป็นผู้หญิงและมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบโดยตั้งใจ สอง อิมรออะตุนญะอะลาฮัลลอฮุอุนซาฟะตะซักกะรัตวะตะชับบะฮัตบิริจาล ผู้หญิงคนหนึ่งอัลลอฮ์ให้เขาเกิดมาให้เธอเกิดมาเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีอันนุ่มนวล แต่เธอชอบมโนภาพจินตนาการชอบมโน แล้วชอบลอกเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ชาย สาม วัลลซียุดิลลุลอะมา คนที่ชอบให้คนตาบอดหลงทาง นักวิชาการมีการอธิบายนะ ตาบอดตรงนี้แปลว่าคนโง่ แปลว่าเวลาคนโง่ไอ้นี่บอกอาจารย์ได้ปะเนี่ยได้หมดแหละได้หมดแหละ คนโง่โง่ใหญ่เลยมันเล่นได้หมดเลยไอ้ทำอย่างนี้แหละได้ปะก็ได้เหมือนกัน นี่โง่แบบนั้นเขาเรียกโง่มะนาวีโง่มะจาซีแต่จริงๆแล้วนักวิชาการที่ส่วนหนึ่งบอกคนตาบอดจริงๆเลยเวลาเขาตาบอดเนี่ย เขาถามอ่ะบางไปสุเหร่าทางไหนเนี่ยนี่ใช่ปะนี่เข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาไปแล้วมันบอกนั่นแหละตรงไปเลยเขากำลังจัดซอฟ ทีนั้นได้เขากินบุฟเฟ่กันไปหลอกเขา นี่มลาอิกัตกล่าวอามีนอัลลอฮ์สาปแช่งนบีสาปแช่งและประการที่สี่ประการสุดท้าย นี่มีเหมือนกันในสังคมมุสลิมปัจจุบันสำหรับผู้ชายบางคนรอจุลุนฮาซูรุน ผู้ชายที่กักตัวเองไม่ยอมยุ่งกับผู้หญิงแปลว่าไม่ยอมแต่งงานบอกกับคนเพื่อนฝูงเลยกูไม่แต่งงาน กูไม่ชอบผู้หญิงฮาซูร ฮาซูรุนนี่เป็นศัพท์เฉพาะกิจในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมีการเล่าความถึงนบียะฮยาซึ่งเป็นบุตรของนบีซักริยา วะซัยยิดันวะฮาซูรอเนี่ย วะนบียา ฮาซูรก็คือนบีซักริยาจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงเลยไม่เกี่ยวพาราสีผู้หญิงและจะไม่มีตัณหาราคะกับผู้หญิงเลยอัลลอฮ์สร้างมามีลักษณะพิเศษแม้การอธิบายอัลกุรอานบอกว่าแม้กระทั่งอวัยวะเพศผู้ชายไม่ได้ถูกสร้างมาอันนั้นต่างๆนานาสาระของนักวิชาการในตัฟซีรแต่ละตัฟซีร แต่ตรงนี้กำลังจะบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าไม่ยอมแต่งงานฮาซูร วะลัมยะญะลิลลาฮุฮาซูรอนอิลลายะฮยับนะซักริยา อัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้ผู้ชายเป็นฮาซูร ไม่อยากแต่งงานเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้เราเกิดมาเป็นแบบนั้นยกเว้นยะฮยาบุตรซักริยา